ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะพามาที่คาเฟ่นะคะ แถวพระนครหรือว่ายักษ์ไทยอะไรนะ YakThaiPoshtel นะคะ เป็นเหมือนเป็นโพสเทลแล้วเขาก็เปิดเป็นคาเฟ่ค่ะ แล้วเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ Toffee cake ปกติหน้ามันจะแข็งๆใช่ไหมแต่ดูดิ อ้าว มีคนแย่ง ไม่เป็นไรเราเหลือนี่ ดูดิ กาแฟดีเหรองั้นเราขอลองกาแฟก็ได้ นี่เรามาถึง YakThai cafe กันแล้วนะคะ หรือว่า YakThaiPoshtel นั่นเอง ก็คือเขาอะเปิดเป็นโรงแรมนะคะที่ ดีกว่าโฮสเทลเนาะ ก็เลยเป็นตั้งชื่อเป็นโพสเทลนะคะ แล้วเขาก็เปิดคาเฟ่ด้านล่างด้วย น่ารักมากเลยนะ ดูโล่งโปร่งสบาย โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านกันแล้วนะคะ ของคาเฟ่ยักษ์ไทยอะเขาเปิดเป็นโพสเทลนะคะ ก็คือเหมือนเปิดเป็นโรงแรมนั่นแหละให้จอง ก็แต่ว่าเขาเปิดคาเฟ่นะคะ ชั้นล่างเนอะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ เป็นแบบสไตล์ไทยๆนะคะ ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ แปดโมงนะคะ จนถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็ร้านนะคะ เขาตั้งอยู่ตรงข้ามวัดราชบพิตรค่ะ ร้านเขาเป็นแบบว่าธีมธีมสีขาวนะคะ น่ารักดีเนาะ เมนูก็น่ารักด้วยดูสิ ดูเลยเมนูเขาน่ากินมากนะคะ ของเราสั่งเป็นยูสุฮันนี่เลมอนไป แล้วก็ <laughs> สั่งไปเยอะ ส่วนขนมเป็นแคนเบอรี่สโคนนะคะ เป็นตัวครัวซองแฮมชีส แล้วก็อันนี้ทอฟฟี่เค้ก มื้อเช้าของเราอัดแน่นจุกๆ แล้วก็มีสั่งกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นชาดอกไม้คืออันไหนนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ชาดอกไม้ก็คือเป็นเหมือนเป็น signature ของเขาอะอันนี้ไง ดูดิ เนี้ย เดี๋ยวมาถ่ายรูปกัน ดอกไม้แล้วยังไงอะคะ อ๋อ เดี๋ยวต้องใส่เข้าไป อย่างนั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนได้เปล่า ก็คือเราใส่เองใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ อุ้ยนี่แก้วก็น่ารัก ดิ อันนี้นี่ อันนี้คือชาดอกไม้นะคะ ก็เขาอะจะให้เราใส่ดอกไม้แห้งลงไปในน้ำร้อนเอง ดูดิ ปึ๊บ นี่ รอมันละลาย พอดอกไม้มันละลายแล้วนะคะ ก็จะ แบบนี้เลย เราขอดมกลิ่นก่อน เอ้ยไป
รอสามนาทีให้ดอกไม้มันค่อยๆบาน
อ๋อ อืม ก็จะหอมอ่อนๆนะ ของดอกไม้ โอ้ยสีน่ากินด้วยอ่ะ สีเหลืองอ่อนๆ นะคะ มุมในร้านเขาน่ารัก เราก็ต้องหาทำนี่แบบนี้เลย อ่ะ นั่งเข้าไป อ่ะโพสหันมาจ้า เย้ อาหารมาครบแล้วนะคะ ที่เราสั่งหิวมากเนาะ เมื่อคืนก็นอนดึกวันนี้ตื่นเช้านะคะ ขอ ลองอันนี้ก่อนเลยแล้วกันจะได้สดชื่นนะคะ ยูสุฮันนี่โซดา ของเราสั่งเป็นยูสุฮันนี่เลมอนปะ ลืมชื่ออีกแล้ว ชื่อว่ายูสุฮันนี่เลมอนนะคะ อืมดีนะเนี่ย สดชื่น ก็ตื่นแต่เช้านะคะ คิดว่าอันเนี้ยโอเคเลย ส่วนกาแฟนุกเป็นคนไม่ค่อยกินกาแฟนะ ขอไม่ลองนี้ ให้ เพื่อนลอง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวลองชานี้เมื่อกี้ลินชามา ชาดอกไม้
อืม อร่อย อันนี้ก็นุ่มนะ
อืม เป็นมื้อเช้าที่ดีมาก
นุ่มสด
อืม อุ้ยนิ่ม ทอฟฟี่เค้กนิ่มอ่ะ
ยังไม่เจอเจอแต่อร่อย
อืม ต้องถ่าย นี่อันนี้ดีมาก ทอฟฟี่เค้กปกติหน้ามันจะแข็งๆใช่ไหมแต่ดูดิ อ้าว มีคนแย่ง ไม่เป็นไรเราเหลือนี่ ดูดิ คือหน้ามันนิ่มมากเลยอ่ะ นิ่มจริงๆ รู้ว่า นี่ ชิ้นใหญ่เท่านี้
เข้าด้านขวา
<laughs> เข้าด้านขวางจะเข้าได้ไหม <laughs> คิดว่าได้ไหม
ก็
ซ้ำ
ยังมีที่ให้รถเมล์จอด
ชื่อ
หอมเลยมันดมได้
อืม
ดอกไม้ กินเลยค่ะตอนนี้
กาแฟดีเหรอ งั้นเราขอลองกาแฟก็ได้
กาแฟดี
ส่วนกาแฟอ่ะนุกเป็นคนไม่ค่อยกินกาแฟนะ
กาแฟดี
กาแฟนำเข้าจากที่ไหนอะคะ หอม ใช่มันไม่เปรี้ยว อันนี้คือเป็นกาแฟที่แบบว่าไม่ไม่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็หอมกาแฟเข้มๆ แต่ว่าไม่ได้เข้มขนาดนั้นจนกินไม่ไหวอะสำหรับคนที่ไม่เคยกินกาแฟอย่างนุชอะก็โอเคเลยนะ อันนี้กาแฟจากไหนนะคะ
กาแฟที่นี่เป็นกาแฟนำเข้าค่ะจากแถบประเทศบราซิลค่ะแล้วก็เราสั่ง
อืม
blend กับอีกสองสามประเทศค่ะ
อืม
โปรไฟล์กาแฟจะไม่ซ้ำกับที่อื่นใช่ค่ะ
ถึงว่าเอ้ยกินง่ายนะ ปกติหนูก็เป็นคนไม่กินกาแฟเหมือนกัน แต่วันเนี้ยดี
กาแฟ
มันสวยมันสวย
เป็นมื้อเช้าที่ดีมาก นี่ยังไม่ได้กินข้าวเนี่ย แบบว่าเหมือนเมื่อคืนนอนดึกแล้วเราก็ตื่นแต่เช้ามาก ตื่นแต่เจ็ดโมงอะ
เนี่ย
นั่งเลย
นี่พี่เจ้าของร้านนะคะเขามาคุยกับเราด้วยจะบอกว่าวัตถุดิบที่เนี่ยมันดีมากจริงๆนะคือ
จากเมนู flower bomb ก่อนนะคะ
อืม
อันนี้เป็นชาดอกไม้ค่ะ ก็ชาดอกไม้ของเราพิเศษค่ะ คือเรานำเข้ามาจากประเทศตุรกีค่ะ ตัวนี้ค่ะ
นี่
แล้วก็
หอมอ่ะ
ที่เราเตรียมไว้อะค่ะหนึ่งกล่องของเราจะมีทั้งหมดเก้ารสชาติค่ะ ถ้าสมมติครั้งหน้าคุณนุชมา คุณนั้นคุณนุชอาจจะเจอโบตันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครั้งนี้อาจจะเป็นคาโมไมล์
อืม
ครั้งหน้าอาจจะเป็นบัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอ้คาโมไมล์นึกถึงง่ายนะคะแล้วก็แบบมันสดชื่นด้วยอ่ะ
โคนของเราเป็นแครนเบอรี่สโคนค่ะ
อืม
จะเสิร์ฟพร้อมเนยกับแยมสูตรพิเศษค่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มาจากแยมกระป๋องหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นแยมที่ทำเองค่ะ
อ๋อ
เนยก็เหมือนกันค่ะ และตัวตัวสโคนเนี่ยทำจากเนยที่นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ใช่สำหรับคนที่แบบว่าชอบสาย cafehopping อย่างถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยฝรั่งจะเดินเยอะมาก เขาจะเดินถ่ายภาพคือมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะค่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนเป็นโอทาวจริงๆอะเนาะ
อยู่ใกล้วัดพระแก้ว วัดโพธิ์ท่าเตียนแถวนั้นนะคะ ใกล้ๆพวกแพร่งนาราแพร่งสรรพศาสตร์ค่ะ
นี่เขาจัดร้านกิมมิกดีนะคะ เป็นแบบตกแต่งตรงเพดานด้วยอะ Hello Bangkok ดี น่ารักนะ โอเคอ่ะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปกันไปเท่านี้เนาะ อิ่มแล้วของมื้อนี้นะคะ ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จะบอกว่าเราอ่ะ จอดรถกันตรงเอ่ออะไรเจมเจมนะ
ไพมารีเจม
ฮะ
อะไรวะตัวพีอะ
อะไรเจมเจมพรี Premium Gem โอตรงนั้น <laughs> Premium Gem นะคะ
ไปมารีเจม
ก็ ชั่วโมงละยี่สิบปลอดภัยกว่า แล้วก็เดินมานิดหนึ่งห้านาที แล้วก็จะ
ผ่านคอตัวเอง
เดินมา <laughs> ผ่านเข้าสู่เอ็ดไม่ใช่